ประเทศไทยกำลังเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจที่อาจทำให้เราเสียโอกาสทองไปชั่วนิรันดร์แต่ดร.รุ่งมัลลิกะมาศรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยมีแนวทางที่น่าสนใจที่จะพลิกสถานการณ์นี้ให้กลับมาดีขึ้นคุณพร้อมจะค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่หรือยังมาดูกันว่าทำไมการเปลี่ยนแปลงแนวคิดจากรัฐคิดเอกชนทำเป็นเอกชนคิดรัฐเอื้อถึงจะเป็นกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เดินหน้าอย่างมีคุณภาพและยั่งยืนกันเถอะ ในงานสัมมนาที่น่าสนใจมากเรื่องประเทศไทยต้องรอด Save Thailand Restore.Reframe.Rise ดร.รุ่งได้ชี้ให้เห็นว่าประเทศไทยของเรายังคงต้องต่อสู้กับปัญหาและจุดอ่อนหลายด้านที่มาจากทั้งภายในและภายนอกประเทศ แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจเรามีจุดแข็งที่แข็งแกร่งพอที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสตัวอย่างเช่นแรงกดดันจากต่างประเทศอย่างความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์การเก็บภาษีศุลกากรที่เข้มข้นขึ้นหรือการแข่งขันในภาคการผลิตที่ดุเดือดล้วนเป็นอุปสรรคที่อาจทำให้ประเทศของเราโดนปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือทางเศรษฐกิจได้ง่ายๆในขณะที่ภายในประเทศปัญหาสังคมผู้สูงอายุที่เพิ่มขึ้นหนี้ครัวเรือนที่สูงลิ่วรวมถึงข้อจำกัดในนโยบายต่างๆก็เป็นแรงกดดันที่ไม่น้อยหน้าเลย แต่เดี๋ยวก่อนและนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามไปประเทศไทยของเรามีจุดแข็งที่แท้จริงหลายอย่างที่ยังไม่ได้ถูกใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดลองคิดดูสิโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่แข็งแกร่งของเราเช่นการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตของประชากรกว่า 90% ซึ่งหมายความว่าคนไทยส่วนใหญ่สามารถเชื่อมต่อโลกออนไลน์ได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายหรือระบบพร้อมเพย์ ที่เติบโตเฉลี่ยปีละ 26% ซึ่งเป็นระบบการชำระเงินดิจิทัลที่ปลอดภัยและสะดวกสบายมากๆแต่กลับยังไม่ถูกนำมาใช้สร้างความได้เปรียบทางเศรษฐกิจอย่างเต็มที่ระบบการ เงินที่มั่นคงและภาคธุรกิจเอกชนที่ยืดหยุ่นพร้อมปรับตัวก็เป็นทรัพยากรสำคัญที่เรามีแต่ปัญหาคือเราไม่ได้ต่อยอดจากสิ่งเหล่านี้ให้ดีพอดร.รุ่งอธิบายอย่างชัดเจนว่าพื้นฐานประเทศไทยถือว่าดีในระดับหนึ่งเรามีโครงสร้างพื้นฐานทั้งทางกายภาพและดิจิทัลที่ดีระบบการเงินเข้มแข็งพอสมควรภาคธุรกิจภาคเอกชนมีความยืดหยุ่นและพร้อมที่จะปรับตัวแต่ปัญหาของเราคือต่อยอดจากพื้นฐานเหล่านี้ไม่ดีนักไม่ได้นำข้อมูลที่มีมาใช้หรือไม่ได้ถูกนำมาใช้ในทางที่ถูกที่ควรที่เป็นประโยชน์สูงสุดกับประเทศ เราคงมีจุดบกพร่องช่องโหว่ที่ ทำให้เราใช้สิ่งเหล่านั้นได้ไม่ดีพอนี่คือสิ่งที่เราต้องแก้ไขเพื่อไม่ให้เสียโอกาสไปเปล่าๆเพื่อให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าอย่างมีคุณภาพดร.รุ่งเสนอ3แนวทางหลักที่ชัดเจนและปฏิบัติได้จริงมาดูกันทีละข้อเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับทุกคนนะครับข้อแรกคือการกำหนดทิศทางพัฒนาที่ชัดเจนและสอดคล้องกับทรัพยากรที่มีอยู่จริงๆของประเทศเราเช่นถ้าเราเน้นอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลก็ต้องมั่นใจว่าทิศทางนั้นเข้ากับความแข็งแกร่งในด้านโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่เราได้พูดถึงไปแล้วข้อ2คือการสร้างกติกาหรือกฎเกณฑ์ที่เอื้อต่อความสำเร็จและโปร่งใสเพื่อให้ทุกคนเล่นเกมอย่างยุติธรรมและไม่เกิดการทุจริตข้อ3คือการเร่งความร่วมมือระหว่างรัฐบาลภาคเอกชนและภาคการเงินเพื่อให้การขับเคลื่อนเป็นไปอย่างรวดเร็วและยั่งยืนโดยเฉพาะอย่างยิ่งดร.รุ่งเน้นย้ำว่าประเทศไทยต้องเลิกยึดติดกับแนวคิดเดิมๆที่ว่ารัฐคิดเอกชนทำแต่ควรเปลี่ยนเป็นเอกชนคิดรัฐเอื้อซึ่งหมายความว่ารัฐบาลไม่ควรลงไปแข่งขันในสิ่งที่เอกชนทำได้ดีกว่าแต่ควรสร้างสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนอย่างเพียงพอและภาคการเงินต้องกล้าจัดสรรสินเชื่อเพื่อเสริมศักยภาพของเอกชนให้แข็งแกร่งขึ้น แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่าง การให้เอกชนเป็นผู้คิดและนำนโยบายนั้นจริง ๆ แล้วเป็นการพลิกโฉมระบบเศรษฐกิจแบบเดิมๆที่รัฐเป็นใหญ่คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะช่วยให้ประเทศไทยฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมกันมากขึ้น นี่คือประเด็นที่หลายคนอาจเห็นต่างกัน และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้ามไปแพลตฟอร์ม Reinvent Thailand ที่เป็นเวทีความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนการเงินและรัฐเพื่อออกแบบนโยบายอย่างมีส่วนร่วมสร้าง Co-creation Space นี่ทุกฝ่ายร่วมกันคิดแก้ไขและขับเคลื่อนปัญหาโดยมีเอกชนเป็นแกนหลักรัฐทำหน้าที่สนับสนุนและสถาบันการเงินช่วยจัดสรรทรัพยากรเพื่อรักษาอุตสาหกรรมสำคัญเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนที่กำลังเผชิญภาวะถดถอยดร.รุ่งกล่าวอย่างมั่นใจว่าถ้าแต่ละฝ่ายทำหน้าที่ของตัวเองอย่างจริงใจต่อเนื่องและไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังประเทศไทยจะมีพลังฟื้นกลับมาอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน แล้วคุณล่ะคุณเห็นด้วยกับแนวทางนี้หรือไม่การให้เอกชนเป็นผู้นำคิดค้นนโยบายเศรษฐกิจนั้นดีต่อประเทศไทยในระยะยาวหรืออาจนำไปสู่ปัญหาใหม่ๆแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะผมอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไร